คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคายและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่คอยถามน้องๆว่าขอเซ็ตยอ สุดต่อ สุดพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ ไม่เกี่ยวแฮ่
ที่ผมแกะมาทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งร้อยฟองนะครับท่านผู้ชม และเก้าสิบครับผมโอ้โหโอ้ยอันนี้โคตรหนัก <laughs> สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคน สวัสดี เอฟ ซี ชาวช่อง Nat Stonie แปดสามตัวด้วยนะครับผม ก็ผมขอสวัสดี เอฟ ซี สมาชิกชมรมทุกท่านด้วยนะครับผม
ชมรมคนชอบ
วันนี้เนี่ยก็ถามกันเลยว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสบายดีกันหรือเปล่าครับผม ส่วนผมสบายดีนะครับผมยังแข็งแรงปกติดี คือยังสามารถกินจุกินยับได้อีกยาวนะครับ <laughs> ซึ่งวันนี้หลายท่านคงจะรู้แล้วและเห็นหน้าปกมาแล้วนะครับ ว่าผมอ่ะจะมากินแบบว่าไข่ดิบอะครับผม ซึ่งวันนี้เอาจริงตั้งแต่ผมกินจุมาในชีวิตนี้นะ ผมยังไม่เคยกินไข่ดิบเยอะๆแบบที่ช่องเฮียยงเลยนะ แล้วคือเฮียยงลงไปแล้วใช่ไหมเออผมไปไล่อ่านคอมเมนต์มาทีแรกผมจะทำเป็นเป็นไข่ดาวทอด ใช่จะเอามาทอดกินสักหกสิบฟองทำเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูจากคอมเมนต์ เอฟ ซี แต่ละคนก็แบบพี่แนทที่ไข่ดาวมันธรรมดาไปก็เฮียกินไข่ดิบได้เลยทำไมพี่แนทจะกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหลายท่านอ่ะอยากจะให้ผมกินไข่ดิบมากกว่าไข่ดาวไข่ดาวอนาคตปล่อยมันไปแต่วันนี้ต้องกินไข่ดิบนะครับผม <laughs> ก่อนเริ่มคลิปกันวันนี้ผมก็มีสปอนเซอร์นะครับจากนูนูฟาร์มไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ได้มานะเป็นไข่ไก่เอ่อออร์แกนิกนะครับผมเป็นไก่ที่แบบว่าถูกเลี้ยงโดยออร์แกนิกธรรมชาติมากเสพกัญชาแฮ่หยอกครับหยอกก็กินพวกบอระเพ็ดกินสมุนไพรอะไรแบบนี้นะเป็นออร์แกนิกจริงๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งไข่ไก่กินก็ลองตามไปที่เพจ Facebook เขาได้นะครับผมจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับผมใต้ช่องผมเลยนะนูนูฟาร์มไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับผมก็ขอฝากด้วยละกันวันนี้ไข่ที่เหลือมาจากเทปเฮียนะครับเทปที่แล้วคือได้มาทั้งหมดสองร้อยฟองนะแต่ว่าเฮียกินไปหกสิบหกสิบฟองใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยมันเหลือที่ผมประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบฟองแต่ว่าผมอาจจะไม่กินหมดนะเพราะว่ามันมันน่าจะเยอะไปนะครับแต่ผมอ่ะจะเอาเต็มแก้วว่านะครับแก้วใบนี้เลยนะครับผมแก้วสุดที่รักของผมเลยนะรอบที่แล้วเฮียก็ยืมแก้วผมไปรอบนี้ก็กลับมาแก้วของผมอีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมเอาเต็มแก้วเลยนะเต็มแบบเปี่ยมๆเลยนะปริ่มๆเกือบเกือบล้นอ่ะเดี๋ยวเรามานับด้วยกันนะครับว่าวันนี้ผมตอกจนเสร็จเนี่ยจะได้สักกี่ฟองนะครับท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเรามาตอกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มตอกไข่กันดีกว่านะท่านผู้ชมมันมันจะได้ถุงละเป็นถุงแล้วรู้สึกว่าประมาณถุงละยี่สิบฟองนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมลองเอาไล่ออกมาก่อน เขาจะมีฟางใส่มาด้วยนะคือเขาแพ็คห่อมาให้ดีมากเลยนะเดี๋ยวผมขอเอาไข่ออกออกไอ้นี่สักครู่นะท่านผู้ชม
Five minutes later.
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เอาไข่ออกมาจากซองหมดแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มตอกกันเลยดีกว่าครับที่ผมแกะมาทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งร้อยฟองนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยฟองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเต็มแก้วเนี่ยมันจะได้สักกี่ฟองผมก็อยากรู้เหมือนกันมาดูกัน หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด ขออนุญาตนะท่านผู้ชมเอาขยะขึ้นมานิดนึงนะแปด เก้า สิบ เฮ้ยอันนี้ต้องบอกเลยนะผมตอกมาสิบเจ็ดฟองผมยังไม่ได้กลิ่นไข่นะท่านผู้ชมผมว่าไข่เขาถือว่าสดใช้ได้เลยนะเพราะว่าผมไม่ได้กลิ่นคาวอะไรเลยสิบแปด แต่เดี๋ยวตอนกินต้องดูอีกทีนะครับสิบเก้ามันจะเหมือนกินน้ำเปล่าหรือเปล่ายี่สิบ ยี่สิบฟองนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และและและสี่สิบครับผมโอ้ยตอนนี้สี่สิบฟองนะท่านผู้ชมประมาณครึ่งแก้วนะครับผมสี่สิบเอ็ดต่อไปต่อไปยาวไปยาวไปไปรุ่นที่สอง เออไข่ที่ผมตอกวันนี้ผมลืมบอกไปมันมีเบอร์สามกับเบอร์สี่นะท่านผู้ชม ผสมกันนะห้าสาม
ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
หกสิบฟองครับตอนนี้หกสิบฟองนะตอนนี้เท่ากับเฮียยงแล้วนะท่านผู้ชมหกสิบฟองที่เฮียยงแกกินไปหกเอ็ด หกสองหกสาม แปดสิบแล้วเชี่ยแปดสิบฟองแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่เต็มเลย แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่ และเก้าสิบครับผมโอ้โห ผมคิดว่าน่าจะได้เก้าสิบฟองนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเต็มแล้วนะน่าจะเหลือประมาณสิบฟองใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสี่ห้าใช่ครับได้เก้าสิบฟองเป๊ะๆเลย เดี๋ยวผมขอเก็บไว้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาลุยกันท่านผู้ชมแป๊บเดียว <sighs> ยกให้ดู อู้ยอันนี้โคตรหนักอันนี้หนักแบบโอ้ย เชี่ย ไอ้เหี้ยสั่นสั่นสั่นตอนนี้หัวใจผมโคตรเต้นเลยโคตรตื่นเต้นนี่ผมไม่เคยกินไข่ดิบเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับและก่อนเริ่มคลิปกันนะท่านผู้ชมผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับผมก็เป็น Smile Matcha มัทฉะกินทีนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่แบบว่าชอบการออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายมานานแล้วมันไม่ได้ผลตัวนี้นะครับผมจะช่วยเสริมสร้างอัตราการเผาผลาญหรือว่าทำให้ร่างกายเรามันฟื้นฟูได้ดีขึ้นนะครับผมทำให้ท่านผู้ชมออกกำลังกายเท่าเดิมแต่เผาผลาญมากกว่าเดิมนะครับผมก็แนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไลน์ แอดไว้ด้านล่างนะครับผมเป็น Smile Matcha กินทีนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม อ่าตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผมก่อนเริ่มคลิปกันครับผมท่านผู้ชมแนทฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอคลิปนี้ขอถึง สามพัน ไลค์นะครับผมเพราะคลิปนี้ไม่เคยกินเป็นครั้งแรกนะอันนี้ตื่นเต้นมากจริงๆคือไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้จะคาวไหมหรืออะไรยังไม่ได้เคยลิ้มลองนะครับผมขอ สามพัน ไลค์แล้วกันเอาไม่มากไม่น้อยครับผมตอนนี้ก็ น่าจะพร้อมแล้วนะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับผม เอ้ยเหี้ยเอ้ย เอาตรงๆเฮ้ย น้ำหูตาจะไหล นี่นี่ผมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย คือมันมีรสชาติคาวนะครับคาวนิดๆก็เหมือนสไตล์ไก่เอ้ไข่ดิบนะครับผม ซึ่ง อืมคาวปากมากเลย คืออยากกินน้ำล้างปากมากจะเสียเวลา ไปสามสองหนึ่งต่อกัน โอ้ยเหี้ยแม่ง อืม เออ เออ ท่านผู้ชมเข้าใจความรู้สึกไหม คือมันเยอะแล้วมันคาวไงกี่นาทีเนี่ย วิหนึ่งนาทีห้าเจ็ดแล้ว จะหมดแล้วจะหมดแล้วนะ ก๊อกสุดท้าย โอ้ย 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 อกอีแป้นจะแตก ผมจะอธิบายยังไงดีเฮ้ยหมดเวลาด้วย <laughs> ลืมกดจุดเวลา สรุปเวลาก่อนก็วันนี้ผมกินไข่ดิบไปทั้งหมดเก้าสิบฟองนะท่านผู้ชมกินไปในเวลาสองนาทีสามสิบหกวินาทีนะครับผมโอ้โห ปรบมือให้ผมหน่อยปรบมือแล้วกดไลค์ให้ผมด้วยกดไลค์กดไลค์กดไลค์โอ้โหเป็นยังไงท่านผู้ชมระดับเทพเจ้าเทพเจ้ากินได้ทุกอย่างนะครับผมต้องรู้ไว้เลยนะครับการจะเป็นนักกินที่ดีเราต้องอย่ากลัวนะครับอืมแต่อันนี้ผมบอกเลยผมคงแหยงไข่ดิบไปอีกสักพักหนึ่งเลยอ่ะอืมคลิปนี้นะเด็กๆอย่าทำตามนะครับอันนี้ผมขอแนะนำเลยนะเพราะว่ามันไม่ควรทำตามนะครับไข่ดิบกินได้แต่ต้องเป็นไข่ที่ทำมาเพื่อกินดิบเหมือนกับออร์แกนิกมีคุณภาพนะครับผมไม่งั้นถ้ากินมั่วๆไม่ได้นะท้องเสียท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ควรกินเยอะๆแบบผมด้วยเด็กๆไม่ควรทำตามนะครับผมก็เป็นยังไงครับน้องๆพี่บอกแล้วว่าพี่แบบถึงพี่ไม่เคยกินน่ะแต่ความเก่งอ่ะมันอยู่ในตัวพี่อยู่แล้วไงยังไงพี่ก็เก่งยังไงพี่ก็ทำได้ไงน้องโคตรขิงอ่ะ นี่เฮียยงเอาเอาสักร้อยฟองไหมพี่เอาไปอีกสักหน่อยไหมเฮียยงอ่ะอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ challenge วันนี้ challenge ไข่ไก่ดิบเก้าสิบฟองก็เต็มแก้วนะครับทีแรกก็จะกินร้อยฟองนั่นแหละแต่มันมันล้นนะครับผมชอบคลิปผมไหมครับท่านผู้ชมก็ถ้าใคร เอฟ ซี คนไหนชอบคลิปของผมก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Matt Stonie แปดสามตัวด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าผมจะกินอะไรที่ไหนยังไงต่อก็ฝากติดตามด้วยละกันครับวันนี้แนทลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย